สวัสดีครับ เราอยู่ในรายการ Diamond TV นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Creeper Run นะครับ แล้วก็ RPP ผมเองนะครับ ไป นะครับไป แล้วก็อยู่กับ Creeper Run นะครับ หลังจากที่1นาทีกว่าๆ1นาทีเป๊ะปะ นะครับ เราก็จะมาดูทดสอบว่า Creeper Run ใช้ได้เปล่านะครับ Creeper Run ที่ผมทำเอาไว้อย่างนั้นนึง อย่าเพิ่งดิ้นดิ อาจจะไม่ผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ลองดู เชื่อมต่อได้แล้ว เพราะ Creeper กลัวแมวนะครับ ผมเลยต้องสร้างเอาไว้ก่อน นะครับ สร้างเอาไว้ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ นะครับปะ อ๋อลืมกด อุ้ย นึกว่าอะไร normal แล้วกันไป หลังจาก Creeper เห็นแมวเมื่อไรมันก็จะเดินวิ่งหนี มันก็เดินดิ อ้าว แล้วมันก็วิ่งหนีดิ อ้าว ทำไมมึงไม่วิ่งเอา โอ้มึงนี่ปกติเลยนะ ไม่ได้ผลแฮะครับ ขอ test ใหม่นะครับ test ใหม่อีกทีนึงนะครับ เดินดิ มันก็เดินมาดิ มึงรู้จักคำว่าเดินไหม เดิน มึงก็หันหน้ามึงก็เดินดิ ไอ้ซาดเนี่ยมึงก็เดิน คือเหมือน test นี้โอ้เหี้ยขึ้นมาอะไรตอนนี้ มึงก็เดิน มึงไม่รู้จักคำว่าเดินเหรอ ที่มึงไล่ล่าแล้วมึงก็หนี ไอ้ห่ามึงไม่หนีอ้าวมึงหนีละ อ้าวแล้วกูถือกล้องอ่ะ กูจะทำไม โอ้แม่งเนียนเลยนะมึงเกลียนออกไม่ใช่เลย โอ้แม่งวิ่งหนีแล้ว แม่งวิ่งหนี จะเอเอา
ได้ปะพี่
ฮะ อ๋อกลับด้าน ฮะ
ได้ปะ
ได้อุ้ยตกใจ มึงไม่เดินอ่ะ อ๋อมึงต้องเจออย่างนี้ เดี๋ยวเจอของหนัก มึงจะหนี อ่ะ มึงกลัวอย่างนี้ใช่ไหม นี่จัดหนักเลยมึง ว้าย คีปเปอร์กลัว ไปเชี่ย กูไม่รู้ทางออกอะ มึงช่วยกูได้ไหม กูไม่ช่วยมึงหรอก มึงชอบบึ้มบ้านชาวบ้านใช่ไหม มึงก็หนีดิ นาด มึงไม่กลัว นี่คือการทรมานคีปเปอร์ที่โหดนะครับ โหดมาก ครับ นี่ก็คือ Creeper Run นะครับ คีปเปอร์แม่งต้องหนีเรามากกว่า คีปเปอร์แม่งไม่มีทางหนีอ่ะ อันนี้มึงกลัวอย่างนี้ไหม มึงกลัวไหม มึงกลัวไหม ไอ้เหี้ย มึงวิ่งหนีอ่ะ หา กูไม่รู้ มึงช่วยกูหน่อย โอ้ย ตัวเดียวมัน อันนี้อาจจะเป็นคนนิสัยดี มึงต้องเจอคนนิสัยไม่ดีบ้าง หาวิ่งเป็นฝูงเลย นี่มึงเจอนี่ จัดหนักเลย จัดหนัก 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 ตบน้ำหน้า มึงไม่กลัว มึงไม่กลัวเสือป่า มึงเจอแมวแน่ แมวปั๊มป่าป่าป่า แล้วก็หันหน้ามาหากูทำไม กูไม่ช่วยอะไรมึงหรอก นี่ รัก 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 มึงก็ไม่รักล่ะ ก็เดินมารักดิ หากูอยู่นิ่งๆก็ได้ หาอยู่ๆมึงก็มารักกู แล้วเมื่อไหร่มึงจะเป็นแมว คีปเปอร์แม่งกลัวเลย สลดหรือยัง มันก็มองหน้ากูอยู่ได้ ฆ่าแม่งเลย นะ อุ้ย กลัว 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 เอา มันไม่เป็นเนาะ ว้าย หาใครช่วยกูหาทางออกได้บ้าง กูไม่ช่วยมึง เนี่ย เลือดเต็ม เนี่ย สำหรับพวกมึงอะ ฮะ มองหน้ากูอีก เดินไป <laughs> ตบน้ำหนัก ไอ้เหี้ย ช่วยกูด้วย ฮะ เป็นไงครับ คีปเปอร์ก็วิ่งหนีอย่างหน้าตาเฉย ไอ้ห่า ช่วยด้วย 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 คลิปนี้ก็เป็นคลิปเฮฮานะครับ ทำเล่นๆ นะครับ เอา ก็วางคีปเปอร์ วางคีปเปอร์ก่อน อุ้ย กระจอกว่ะที่นี่ ที่นี่ไม่มีอะไรทำให้กูกลัว ไอ้เชี่ย <coughs> เจอแมวแล้วแม่งวิ่งเลย ไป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 
หารอบไม่ได้
แล้วก็ขอจบรายการแบบฮาๆ แบบเล่นๆ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ